มา เพื่อนเราจะใช้ที่ตีใบพัดแบบนี้นะสำหรับ biscotti นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มผสมกันเลยเนาะก็อย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นพวกถั่วต่างๆนะ ถั่วพิสตาชิโอนะคะ อัลมอนด์นะ ลูกเกดนะคะปึ๊บ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตีส่วนผสมทั้งหมดนี้นะ ให้เข้ากันก่อนเนาะใช้เวลาประมาณสักห้านาทีนะคะ เพื่อนๆแบบว่าให้มันได้แบบว่าน้ำมันอโรมาออกนะแม่แหววจะตีประมาณ สักเบอร์สองนะคะ ประมาณห้านาทีนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะจับเวลานะห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ส่วนผสมอันอื่นต่อเนาะ พอครบเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นต่อนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่นะคะ ไก่ไก่ลงไปเนาะ แล้วก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนยนะ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ อ่าแล้วก็ใส่วานิลาลงไปนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ตีต่อนะ ผสมต่อนะคะ เบอร์สองเหมือนเดิมนะเพื่อนๆ นี่นะคะ ส่วนผสมที่เราใส่ลงไปเพิ่มนะ ประมาณสักหนึ่งถึงสองนาทีนะ ดูให้ส่วนผสมแบบว่ามันเข้ากันดีนะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็เติมในส่วนของของแห้งนะ
นี่นะคะเราก็จะมีตัวผงฟูนะคะ แล้วก็มีเกลือนะ เราใส่เกลือลงไปนะคะ จากนั้นนะก็จะตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อันนี้ก็คือของแห้งทั้งหมดนะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปเลยเนาะ
จากนั้นก็ผสมต่อนะ เราใช้สปีดประมาณเบอร์หนึ่งก็ได้นะ มันจะได้ไม่ฟุ้งมากนะคะ นี่นะคะ ผสมให้เข้ากันเนาะ นี่นะคะ พอมันเริ่มจับตัวกันนะ เราก็จะเอาออกมานะคะ จาก โถตีเนาะ ส่วนผสมต่างๆนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าเตาอบนะ เตาอบไม่แบบวอร์มเตาไว้แล้วนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ นี่นะ ก็จะได้แบบว่าหน้าตาแบบนี้นะคะ ปึ๊บแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะ เราจะแบ่งนะ ตัดแบ่งประมาณ อ่า ส่วนละสี่ร้อยกรัมนะคะ เราจะตัดแบ่งแล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าเตาอบเนาะ นี่นะคะในเตาอบนะแม่แหวววอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะนี่นะเข้าไปแล้วนะ
เราจะใช้เวลาอบนะคะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ พักให้เย็นนะ พอครบเวลาพักให้เย็นก่อน จากนั้นนะคะ เราก็ค่อยๆตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ต้องเย็นก่อนนะ ไม่งั้นมันจะตัดออกมาแล้วชิ้นมันไม่ค่อยสวยนะคะ ก็คือเวลาเราเอามือจับอะก็คือมันเย็นนะ ค่อยๆตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ แม่แหววตัดประมาณแบบว่าประมาณสองเซนนะคะ ความความหนานะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบอีกทีนึงนะ รอบนี้นะคะ เราจะลดไฟลงนะคะ เหลือประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า องศาเซลเซียสแบบนี้นะคะ เราจะอบประมาณนะ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ให้ตัว biscotti ของเรานะ มันแห้งนะคะ อบออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆนะคะ
นี่นะคะ อบเสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู biscotti นะคะ เดี๋ยวแม่แหววพาเพื่อนไปชิมนะ อันนี้คือ อบเสร็จเรียบร้อยน่ากินมากๆ เห็นไหมเอ่ย นี่ เห็นไหม มันก็มีความกรอบนะ ทานกับแบบว่ากาแฟ หรือว่าทานกับชาก็อร่อยเนาะ อันนี้คือแบบว่า มันยังเย็นไม่สนิทนะ เมื่อกี้เราเพิ่งเอาออกจากเตาอบมาเนาะ ถ้าเราทิ้งไว้ให้เย็นอีกก็จะกรอบกว่านี้นะคะ เนาะ เนาะ อร่อยแล้วแบบว่ากินเพลินมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถลองเอาไปทำได้เลยนะคะสำหรับเมนูนี้นะ biscotti นะคะแม่แหววลงสูตรต่างๆนะคะ ไว้ให้แล้วนะทำตามได้เลยนะคะแต่สำหรับใครนะที่สนใจคลาสเรียนอื่นๆนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะคะ และตอนนี้นะพิเศษมากๆมีโปรโมชั่นสำหรับคลาสเรียน Danish และ Puff Pastry ด้วยนะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ จะบอกว่าสูตรนี้คืออร่อยมากๆ สูตรความอร่อยนี้คือระดับมิชลินสตาร์เลยทีเดียวนะ เราอบออกมาจากเตาอบบ้านเรานะ อบสดๆ แต่รสชาติความอร่อยเหมือนร้านเบเกอรี่ดังๆนะคะ เพื่อนๆ สนใจก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดนะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ